สี่ราศีนะครับที่ในช่วงนี้คุณเองต้องระมัดระวังจะมีศัตรูรอบตัวโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับท่านใดที่อยากจะหาของมงคลสวยๆงามๆเครื่องประดับติดตัวนะครับผมแนะนำกำไล kritconfirm ของผมเลยนะครับท่านสามารถที่จะบูชาได้สั่งซื้อได้นะครับทำจากสแตนเลสสตีลไม่ลอกไม่ดำที่สำคัญเป็น free size ใส่ทุกขนาดข้อมือด้วยนะครับผมได้อัญเชิญคาถาสิบเอ็ดบทนะซึ่งเป็นหัวใจของพระคาถานะครับรวมถึงสัญลักษณ์สิบสองราศีด้วยนะครับท่านใดสนใจนะฮะทักเข้ามาในข้อความเลยนะฮะนี่กดส่งข้อความเลยหรือพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะติดต่อกลับไปอย่าลืมนะพิมพ์คำว่าสนใจตอนนี้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปคอนเฟิร์มกันเลยนะครับเอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับสี่ราศีที่คุณเองต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของตัวคุณเองมากๆเลยนะครับหรือแม้แต่เวลามีการทะเลาะหรือการวิวาทะหรือการให้ความเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษเลยเพราะในช่วงนี้นะฮะมีโอกาสที่จะมีศัตรูหรือนะครับมีคู่ความคู่อริเกิดขึ้นได้อย่างง่ายมากๆเลยทีเดียวครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยนะครับต้องบอกว่าสี่ราศีที่ผมจะกล่าวนี้นะครับได้แก่ชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีพิจิกราศีมีนนะครับสี่ราศีนี้ในช่วงนี้นะครับหนึ่งถ้ามีคนเข้ามาเล่าหรือมาร่วมให้คุณนะครับเข้าไปในวงสนทนาการนินทาคนอื่นคุณห้ามไปข้องเกี่ยวห้ามไปออกความเห็นโดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคู่กรณีของคนคนนั้นจากที่เป็นแค่คนฟังกลายเป็นคู่กรณีเองเลยระมัดระวังเลยนะครับและเกิดขึ้นกับคุณมาหลายครั้งแล้วด้วยคุณต้องระวังข้อที่สองครับไม่ว่าใครก็ตามในระยะนี้มาพูดอะไรให้คุณฟังถึงความเลวร้ายของคนอื่นคนอื่นไปโกงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคุณได้แค่ฟังเท่านั้นนะครับอย่าไปอินตามอย่าไปโพสต์อย่าไปทำอะไรอย่าไปแสดงความเห็นและอย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะสิ่งที่คุณได้รับนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเป็นข้อมูลด้านเดียวหรือเป็นข้อมูลที่เจือด้วยอคติครับแล้วคนในสี่ราศีเนี่ยนะครับในระยะนี้เวลามีใครก็ตามครับมาพูดอะไรให้เราฟังในทางไม่ดีของคนอื่นจะเชื่อเลยฮะจะเชื่อเลยและโกรธแค้นแทนกระทั่งว่าไม่ได้รู้ความจริงเลยต้องระวังนะครับจะกลายเป็นมีศัตรูโดยใช้เหตุข้อที่สามคุณเองช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเพราะดาวราหูดาวเสาร์ดาวนี้เป็นดาวแห่งความผิดพลาดเป็นดาวความทุกข์ใจจากการกระทำคุณเองพูดอะไรก็แล้วแต่ครับคนจะเข้าใจผิดได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมก็หาว่าไปกระแนะกระแหนพูดไม่จริงใจไปพูดตรงก็หาว่าไปบัฟไปข่มหรือแม้แต่พูดอะไรก็แล้วแต่คนจะได้ยินคำพูดคุณแล้วจะเห็นดอกบัวเป็นกงจักรไปสั่งไปสอนเขาเขาก็ว่ามาข่มมาเบกสี่ราศีนี้ต้องระวังนะฮะชาวพฤษภกันพิจิกมีนเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลย